ครับทีนี้มาดูอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเส้นชีวิตอีกนะ ไหนๆก็มาทางเส้นชีวิตแล้วก็ เอาไปทางเส้นชีวิตอีกนะครับ คือเส้นตามที่ขีดให้ดูนี่อันนี้สีม่วงนี่เป็นเส้นชีวิตนะ นี่เส้นกลางสีส้มเป็นเส้นสมองนี่คือเส้นแทนด้วยเส้นหัวใจนะครับคือเส้นใจนั่นแหละนะ ทีนี้ตัวที่เส้นที่จะนำเสนอเนี่ยจะเป็นเส้นลักษณะแบบนี้สั้นๆนะ ขาดมาเป็นช่วงๆนะครับเนี่ย หนึ่งเส้นสองเส้นแล้วเนี่ยนะ เส้นหนึ่งประมาณนี้ก็ได้นะจะอยู่แบบลักษณะแบบนี้ก็ได้หรือมันจะอาจจะซ้อนกันก็ได้นะ ซ้อนกันแบบไหนเนี่ยถ้าซ้อนก็คือตามนี้ได้นะเนี่ย ก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือจะซ้อนแบบนี้ก็ได้นะซ้อนมาแบบนี้ก็ได้นะ มันหมายถึงยังไงถ้าเส้นลักษณะขาดขาดซ้อนๆลงมานี้ เส้นตัวนี้มันเป็นเส้นคู่และเป็นเส้นอุปถัมภ์ไปในตัวด้วยนั่นแหละ ตามที่ขีดให้ดูนี้มันหมายถึงว่าในแต่ละช่วงวัย คุณมีโอกาสได้ความรักที่เข้ามาเกี่ยวข้อง นั่นเองนะครับช่วงสั้นๆนี้อาจจะเป็นช่วงวัยรุ่นหนุ่มสาว เป็นความรักในช่วงแรกเริ่มนะเนี่ย สีฟ้าข้างในนะ แต่พอมาเส้นนี้ ช่วงที่สองนี่ เป็นช่วงที่มีอายุเข้ามาอีกก็เป็นความรักเข้ามาอีกเนี่ยนะ30 25 30อะไรกว่าๆขึ้นมาเนี่ยก็เป็นเรื่องความรักเข้ามาอีก ส่วนข้างล่างนี้ก็เป็นความรักอีกเหมือนกัน แต่ข้างล่างนี่มันก็ต้องดูอายุด้วยแหละ ถ้า40 50ก็ยังเป็นความรักเฉพาะตัวได้อยู่ แต่ถ้ามีลูกมีหลานมีบริวารแล้วมันก็หมายว่าคุณจะได้ความรัก ความดูแลจากบุตรหลานบริวารนั่นเองนะมันก็ขึ้นอยู่กับว่าจุดยืนของแต่ละคน นะครับเพศอายุนะครับ อายุ60 70ไปแล้วจะบอกว่ามีความรักอีกมันก็ใช่ที่มันก็จะตีไปทางที่ว่าเป็นความรักที่คุณจะได้รับการใส่ใจเลี้ยงดูจากบุตรหลานบริวารหรือมีสิ่งที่ เลี้ยงดูคุณนะ ในช่วงบั้นปลายชีวิต ถ้าคนไม่มีลูกก็หมายว่าคุณก็อาจจะได้ในลักษณะรัฐสวัสดิการเลี้ยงดูนั่นเองนะครับ เหมือนกันถ้าเป็นเส้นสีส้มก็คือความหมายเดียวกันเพียงแต่ว่ามันอาจจะ ไม่ได้เป็นตามเส้นสีฟ้าข้างในอาจจะเป็นไม้ขีดแบบตามเส้นสีส้มนี้ความหมายก็เหมือนกันความรักในแต่ละช่วงวัยนั่นเองนะครับ เอาไปดูอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เส้นเล็กๆสั้นๆเนี่ยมันหมายถึงอะไรเส้นเล็กๆสั้นๆเนี่ยนะครับเนี่ยสีแดงนะสีแดงเนี่ย มันหมายถึงว่าสัญลักษณ์ที่คุณจะต้องพบกับความผิดหวังหรือเสียใจ นะครับ ความรักจะต้องมีการพลัดพรากจากกันนะเป็นความรักในช่วงวัยหนุ่มวัยรุ่นวัยสาวนี่แหละ นะครับไอตัวที่เป็นลักษณะ เส้นแตกองเป็นสองงามตามที่ขีดให้ดูนี้นะครับก็มีแค่นี้แหละความหมายตัวนี้นะ บ่ได้มีหยังซับซ้อนเกินนี้นะครับ